อ่าก็ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด map Minecraft นะฮะ พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า map Minecraft เลยนะฮะ map Minecraft นะฮะ กดที่เว็บแรกนะฮะ อืม กดเข้ามาครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ มันจะมีให้ดูฮะแบบ map map แบบ map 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 นั้นมันจะเป็นแบบไหน เป็นอย่างไรนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถโหลดได้นะฮะ อืม ก็มันก็โหลดได้อยู่แล้ว โอ้ นะฮะ งั้นผม เอ่อ จะโหลด map map นี้ละกัน นะฮะ แต่เดี๋ยวก็ เว็บค้าง เว็บมันค้างครับ เออเข้ามาครับ อืม จะเป็นแบบนี้ เมื่อกี้มันค้าง โทษด้วยครับ นะฮะ อืม ผมจะโหลด map นี้นะฮะ กดที่ดาวน์โหลด map นะฮะ แต่ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะฮะ คุณต้องมีตัวเกมก่อนครับ แต่ผมมีแล้วนะ ผมมีแล้วนะตัวเกมนะครับ นะครับ อ่ะ พอโหลดเสร็จครับ กดขึ้นมาครับ แบบนี้ครับ อ่า นะฮะ แล้วเราก็เข้าที่ตัวเกมครับ นะ เข้าที่ตัวเกมครับ เข้าไปที่ตัวเกมครับ นะฮะ แล้วก็สร้าง map ขึ้นมานะครับ สร้าง map แบบหนึ่งนะฮะ map map ที่ไม่ใช้นะครับ อ่า ผมจะสร้างให้นะฮะ อืม อ่า นะครับ โอเค อืม สร้าง map ขึ้นมานะฮะ ปิดก่อน เสียงดัง ฟังไม่ค่อยชัด โว้ว นะฮะ โอเค เปิด map ขึ้นมาครับ อ้าว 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 อ่าฮะ พอเปิด map ขึ้นมาแล้ว อ้าว โอ้โห เจอวิหารตาเนี่ย มิโออิชิ อิชิตัน เนี่ย ไม่ใช่ละ นะครับ อ่า เปิด map โอ้ แล้วครับ เปิด map ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ออก ออกจากเกม แล้วก็กากบาททิ้งซะ จากนั้นครับ กดที่นี่ครับ ก็มาพิมพ์ว่า เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A เปอร์เซ็นต์ ฮะ App Data นั่นเองนะครับ อืม กดไป กดที่ Minecraft ฮะ กดที่ Save นะฮะ แล้วก็นี่ครับ ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ เขียนว่า map ครับ นะ เราก็เปิดนี่ขึ้นมา ไม่ใช่ นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีให้แบบนี้เลยนะฮะ กดลากเข้าไปใส่เลยครับ อ่ะ ลากเข้ามาใส่นะครับ รอไปนะครับสักครู่หนึ่งนะฮะ ไม่นานหรอกนะฮะ อ่า อ่ารอไปครับ อืม โอเค พอโหลดเสร็จปุ๊บนะฮะ กด yes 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 yeah yeah yes yes กด yes นะฮะ กดไปเลยครับ นี่ อ่า เรียบร้อยครับ นั้นกดกากบาทครับ กด เปิดเกม เปิดตัวเกมครับ อ่า ดูนะฮะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า นะฮะ กดไปครับ จากนั้นก็รอมัน โอเค กดจอใหญ่แล้วละกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นนะฮะ นะกดนี้ครับ เมื่อกี้นี่ครับ test fixer อะไรนะครับ อ่านไม่ออก อืม นะฮะ เอ่อ ก็ไปประมาณนี้แล้วกันครับ แต่ว่าคนอื่นน่าจะเล่นได้นะฮะ แต่ก็ดูให้ดีก่อนแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตไม่เข้าตัวเกมครับ อ่า สำหรับวันนี้ครับ ก็คงต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้า หรือว่าเกมหน้านะครับ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับผม ไปแล้ว